อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมี
นี่เฮามาเดินป่าครับ
ติดนะคะ
มาเดิน
มาเดิน
ป่าครับ
ป่า
แล้วนี่อะไร อันนี้อะไรเนี่ยเขียวๆเนี่ย อันนี้อะไรเขียวๆ
แม่
มอส
หมอ
ครับ
แม่
แล้วอะไรอะตรงนั้น เดี๋ยวตกน้ำนะลูกระวัง ลองมาม้ากับตาต้าก่อนนะ
มีมีบาบู
มีบับเบิ้ลด้วย เป็นฟอง เป็นฟองเหรอลูก
แต่มีตัวตัวใหญ่
เป็นฟองใหญ่ๆ
คือมีตัวนี้ใหญ่ๆตัว
อืม ฟองใหญ่ๆ
แค่มีหก
อืม อันนี้เรามาเดินป่ากันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
แม่แพน
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
นี่